ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนปั้มติดตามแฟนเพจนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้มาหน้า Google นะครับ แล้วก็ให้เข้าสู่เว็บไซต์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเจอ เว็บไซต์นะครับ เพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับ ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ ก็มาด้านขวาตรงนี้นะครับ มาตรงสมัครสมาชิกนะครับ พอกดเข้ามานะครับ ก็จะมีชื่อผู้ใช้ให้ใส่นะครับ อีเมลนะครับรหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้ง 4 ช่องนี้นะครับ และอย่าลืมติ๊กถูกด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้นะครับ แบบนี้นะครับ ตอนนี้ผมมาเข้ามาสู่หน้าตาเว็บไซต์นะครับ u4panel เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านตรงกลางนี้ก็จะมีแยกเป็นหมวดหมู่แบบนี้เลยนะครับ ให้ทุกคนเลือกใช้นะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกใช้กันได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้เป็นของ Facebook นะครับ ให้คลิกที่ Facebook นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงหมวดหมู่นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ มาตรงนี้นะครับ Facebook นะครับ ติดตามแฟนเพจนะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการนะครับก็ให้ทุกคนเลือกใช้บริการที่ทุกคนต้องการจะใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาใช้เป็นตัวแรกเลยนะครับ Facebook ติดตามแฟนเพจนะครับนี่นะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้านขวาตรงนี้ด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ก็ให้มาที่หน้า Facebook แบบนี้นะครับ มาแล้วก็ให้มาที่หน้าเพจแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้นะครับ ตอนนี้ยอดติดตามเพจก็มีอยู่0 คนนะครับ เดี๋ยวมาดูหลังปั๊มเสร็จนะครับ ก็ให้นำลิงก์มาใส่ตรงนี้นะครับ ปริมาณนะครับขั้นต่ำ100 ติดตามเพจนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาลองสัก 100 ให้ดูนะครับ ค่าบริการก็ยังไม่ถึง 2 บาทเลยนะครับ ก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับให้ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้มาแจ้งกับทุกคนนะครับ ว่าได้รับการสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รหัสด้านล่างตรงนี้นะครับ ถ้าใครเกิดปัญหาอะไรนะครับ ยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้านะครับ ก็นำ รหัสนี้ไปแจ้งกับแอดมินได้เลยนะครับ มาดูที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เพิ่งซื้อไปนะครับ ก็จะมีสถานะแจ้งอยู่นะครับ ตอนนี้ก็กำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับ ว่าใช้งานยังไงนะครับ หรือมีอะไรบ้างนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ หรือยังไม่เคยใช้เลยนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมี 3 ช่องทางให้เลือกใช้นะครับ จะมีสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ เหรียญTrueMoney Wallet นะครับ เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับ อันนี้นะครับก็จะมีโบนัสให้ด้วยนะครับ มาดูที่บริการกันต่อนะครับ บริการนะครับจะมีหลากหลายบริการให้ทุกคนเลือกใช้เลือกดูนะครับ หรือว่าเลือกซื้อผ่านทางนี้ก็ได้เช่นกันนะครับนี่นะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกใช้เลือกดูกันได้เลยนะครับ หรือใครจะคลิกดูตรงคำอธิบายด้านหลังตรงนี้นะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเจอข้อความแจ้งอยู่ด้านในนี้นะครับ หรือว่ากดสั่งซื้อผ่านทางนี้ก็ได้นะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็เพียงแค่คัดลอกลิงก์ด้านซ้ายนะครับ แล้วส่งต่อไปให้เพื่อนนะครับ ก็จะได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่นกันด้วยนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้ายอดใครไม่ขึ้นนะครับ ยอดขึ้นช้าหรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับ แจ้งเรื่องแจ้งปัญหาเข้าผ่านทางนี้ได้เลยนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอกลับไปดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ยอดติดตามเพจขึ้นยังนะครับกลับไปดูนะครับ ตอนนี้ยอดติดตามเพจก็ขึ้นมาเป็น29คนแล้วนะครับนี่นะครับ ก็31คนแล้วนะครับ ก็จะทยอยขึ้นเรื่อยๆจนกว่ายอดจะครบนะครับเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ยอดขึ้นครบเลยแล้วกันนะครับ ทุกคนจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ ตอนนี้ยอดติดตามแฟนเพจก็ขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับ หลังจากที่ผมตัดไปไม่นานนะครับ ไม่เกิน 1-2 นาทีก็ขึ้นมาครบแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ จะปั๊มติดตามแฟนเพจแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ให้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ